กาสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่ชลบุรีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้กลับครับ แวะพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ สิ่งสวยๆงามๆครับผม พระพุทธรูปเขาชีจันทร์ ซึ่งสร้างด้วยแสงเลเซอร์นะครับ โอ้มาเบิ่งแล้วก็งามภาพมันอาจสิมืดไปจักหน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามาฮอดค่ำแล้ว สัวสิมาจากสัตหีบ ไปเบิ่งทะเลมา ตลาดดงตาลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พระพุทธรูปเขาชีจันทร์ สร้างด้วยแสงเลเซอร์ สมัย พ่อหลวงเนาะพี่น้องเนาะ สูงเติบอยู่ครับร้อยกว่าเมตร หน้ากว้างก็ประมาณเจ็ดสิบเมตรครับผม ไอ้ร่องสีไอ้ทองๆนั่นมันเป็นหินแกรนิต เนาะครับ ฉาบด้วยสีทอง โอ้เป็นเฮ็ดยากคือกันครับพี่น้อง สร้างสวยเสร็จแล้ว เพิ่งมาเห็นของจริงกับพี่น้องก็งาม งามอยู่ครับ นี่ขนาดค่ำแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวพวกเกาหลีพวกจีนพวกฮ่องกงครับมา ก็ยังเห็นอยู่ อยู่ในความดูแลของ กองทัพเรือครับผมตรงนี้ โอ้มาเบิ่งแล้วก็งามครับพี่น้อง สมกับที่ดนดันมาอยู่พี่น้องเนาะ เขาชีจันทร์ งามครับผมงามงาม ชลบุรีสัตหีบครับพี่น้องเอ้ยชลบุรีครับ ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการครับ ก็สร้างมาหลายปีแล้วล่ะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็ซาซาไปแน่ ตอนใหม่ๆนี่โอ้ยคาดว่าคือสิหลาย ผมว่าเนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ไหม งามๆครับ เพิ่นว่าสร้างยากเติบอยู่เดะครับนี่ครับ ต้องใช้แสงเลเซอร์ยิง ยิงภูเขาทั้งลูกเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปบริเวณนั้นบ่ได้เลยครับเพิ่นมีรั้วกั้นไว้อยู่ แต่เข้าไปเบิ่งไกลๆก็บ่งามคือจั่งเบิ่งไกลๆแบบนี้ดอกพี่น้อง งามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็กลับแล้วครับขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศ เทิงเขาปัก เขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ งามงามครับผมงาม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม